สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต ปู่วงศ์เลขานุการสาขาพรรคสังคมประชาธิปไตยไทยจังหวัดชลบุรี วันนี้มีประเด็นร้อนๆต้องบอกว่าตามสื่อ ช่องหลักช่องรองสื่อโชโซเชียลต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter TikTok Instagram ตามหน้าเพจต่างๆข่าวการเมืองนั้นขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง เรื่อง การจับมือจัดตั้งรัฐบาล หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยให้คุณแพทองธารชินวัตรหลุดจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีนั้น วันนี้ ตัวแปรสำคัญคือพรรคประชาชน ก็ได้แถลงชัดเจนและทำ เอ็ม โอ ยู กับคุณอนุทิน ชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ที่ จะเป็นแคนดิเดตจัดตั้ง รัฐบาล และ เป็นแคนดิเดตที่ต้องบอกว่า มีความเป็นไปได้สูงที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีนั้น วันนี้พรรคประชาพรรคประชาชนแถลงชัดเจนว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เสียงจะสนับสนุนพรรคภูมิใจไทย ให้ คุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่ง คุณอนุทินก็ได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าว ขอบคุณพรรคประชาชน ที่สนับสนุน พรรคภูมิใจไทยและสนับสนุนตัวเอง ที่จะขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสอง แต่ในอีกฝากหนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีคุณภูมิธรรมเวชยชัย ก็ได้ออกมาแถลงข่าวและให้ข่าวกับสื่อมวลชนว่า ได้ยื่นทูลเกล้า ยุบสภาไป ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ซึ่งข่าวล่าสุด ต้องบอกว่าเป็นการมิบังควรอย่างยิ่ง ซึ่งจะเป็นการระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท เพราะ มีการถกเถียงระหว่างนักวิชาการและนักกฎหมาย ว่าอำนาจการ ยื่น ถวาย พระมหากษัตริย์ให้ยุบสภาและรับสนองพระบรมราชโองการนั้น เป็น รัฐธรรมนูญมาตราเฉพาะการสำหรับเฉพาะตัวผู้ที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือไม่ ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีนั้นสามารถทำได้หรือไม่ ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกในเมืองไทย ในเมื่อยังไม่มีข้อสรุป การที่ นำ เรื่องยุบสภาขึ้นทูลเกล้านั้นเป็นเรื่องที่มิบังควรอย่างยิ่งเพราะจะเป็นการระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทและ ดึงเบื้องสูงลงมาเกี่ยวกับการเมือง ซึ่งข่าวล่าสุดต้องติดตามข่าวต่อไป ว่า ในการประชุมคณะองคมนตรีนั้นได้ตีกลับหนังสือยื่นเพื่อ ถูกขึ้นทูลเกล้ายุบสภาแล้วเพราะ เลขาธิการกฤษฎีกา ซึ่งเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายของรัฐบาลนั้นก็ได้ออกมาให้ข่าวว่า ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีหรือรักษาการนายกรัฐมนตรีนั้น ไม่มีอำนาจยื่นทูลเกล้าถวายยุบสภา เพราะเป็นอำนาจเฉพาะตัวของนายกรัฐมนตรีที่ได้ผ่านการโหวตจาก สภาผู้แทนราษฎรมา ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า มีเสียงเรียกร้องก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญ จะวินิจฉัยให้คุณแพทองธารชินวัตรตกเก้าอี้ปมคลิปเสียงกับฮุนเซนว่า ขอให้ยุบสภาก่อนเสีย แต่พรรคเพื่อไทยก็ไม่ยุบครับ จนวันสุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้คุณแพทองธารตกจากเก้าอี้ และ วัน ก่อนหน้านี้ ก็มีสิทธิ์ ยื่นทูลเกล้าถวายยุบสภาอีก กลายเป็นใช้สภาเป็นเรื่องของพวกพ้องและพรรคการเมือง พอ มีการแถลงจะ รวมเสียง โหวตเลือก คุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรี อันนี้ผมพูดเป็นกลางนะครับ ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายไหนนะครับ พรรคเพื่อไทยตัวเองจะไม่ได้เป็น แกนนำจัดตั้งรัฐบาลแคนดิเดตตัวแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยจะไม่ได้รับเลือกตั้ง เพราะพรรคประชาชนประกาศชัดเจนจะสนับสนุนพรรคภูมิใจไทย ก็ ยื่น ทูลเกล้ายุบสภานี่มันเป็นเกมการเมือง การยุบสภา จะต้องยุบเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม นี่ยุบเพื่อประโยชน์ของพรรคชัดเจนครับ ซึ่งเป็นเป็นการมิบังควรอย่างยิ่ง และผมนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยให้เข้าใจนะครับว่า ในขณะนี้ องค์พระมหากษัตริย์ยังไม่ลงพระปรมาภิไธย ในกฤษฎีกายุบสภา หลังจากที่รักษาการนายกรัฐมนตรีคุณภูมิธรรมเวชยชัย นำเรื่องขึ้นทูลเกล้าเพื่อให้องค์พระมหากษัตริย์ทรงลงพระปรมาภิไธย ยุบสภานั้นตั้งแต่เมื่อคืน ยังไม่มีพระราชกฤษฎีกาที่องค์พระมหากษัตริย์ลงพระปรมาภิไธยยุบสภาออกมานะครับ ยังไม่มีครับและก็มีข่าวด้วยซ้ำว่าที่ประชุมองคมนตรี ได้ตีกลับหนังสือ ยื่นทูลเกล้ายุบสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ต้องติดตามข่าวกันต่อไปครับ เพราะ ก่อนที่องค์พระมหากษัตริย์จะทรงลงพระปรมาภิไธย ในเอกสารหนังสือใดๆก็ตามที่พระองค์ใช้อำนาจผ่านตุลาการนิติบัญญัติและบริหารนั้น ที่ประชุมองคมนตรีจะต้องกลั่นกรอง ตัวหนังสือทุกตัวอักษรเพื่อไม่ให้ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท องค์พระมหากษัตริย์ถึงจะลงพระปรมาภิไธยได้ครับ นี่เป็นขั้นตอนและพิธีการตามปกตินะครับ ไม่ได้มีข้อแม้ทางการเมืองใดๆทั้งสิ้น เมื่อที่ประชุมองคมนตรีมีมติ ให้หนังสือนี้ไม่ผ่าน มติที่ประชุมองคมนตรีเพื่อทูลเกล้าให้ ในหลวงรัชกาลที่สิบทรงลงพระปรมาภิไธยและประกาศใช้เป็นกฎหมายนั้น นี่เป็นขั้นตอนปกติครับ เพราะฉะนั้นติดตามข่าวต่อไปว่า ในขณะที่ คุณภูมิธรรมเวชยชัย ยื่นหนังสือทูลเกล้า ยุบสภานั้นตั้งแต่เมื่อคืนอันนี้คุณภูมิธรรมออกมาให้ข่าวนะครับ ขบวนการทางรัฐรัฐสภานั้น ไม่หยุดนิ่งนะครับต้องเดินต่อครับ หลังจากที่ คุณ วันนอ คุณวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานรัฐสภาเรียกประชุม สามสี่ห้า ขั้นตอนขบวนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรียังต้องเดินต่อครับ ไม่พรุ่งนี้ก็ วันมะรืนนี้ พฤหัสกับศุกร์ ถ้าไม่มีพระราชกฤษฎีกา ทรงลงพระปรมาภิไธย ยุบสภานั้นขั้นตอนการเลือกโหวตนายกรัฐมนตรีต้องเดินต่อครับ ต้องรอดูและติดตามว่า อะไรจะเกิดก่อนกัน ถ้า องค์พระมหากษัตริย์ทรงลงพระปรมาภิไธย และข่าวที่หนังสือไม่ผ่านมติ ที่ประชุมองคมนตรีนั้น ไม่เป็นความจริงถ้าพระองค์ทรงลงพระปรมาภิไธยยุบสภาขั้นตอนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีก็จบครับ แต่ถ้าขั้นตอนโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเกิดขึ้นก่อน ถ้าเป็นตามข่าวหนังสือไม่ผ่านมติที่ประชุมองคมนตรีนั้น ประเทศไทยจะมีนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง ตามข่าว ที่ชื่อคุณอนุทินชาญวีรกูล อันนี้ผมพูดในแง่วิชาการและหลักกฎหมายนะครับ ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายพรรคภูมิใจไทย ไม่ได้เข้าข้างพรรคเพื่อไทย เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยไม่สับสนและเข้าใจขั้นตอน ของกฎหมายและพิธีการ ถวายหนังสือต่อองค์พระมหากษัตริย์เพื่อลงพระปรมาภิไธย ผมย้ำนะครับว่ามติ ที่ประชุมองคมนตรีนั้น มีสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญที่สามารถยับยั้งหนังสือก่อนที่จะให้องค์พระมหากษัตริย์ทรงลงพระปรมาภิไธยได้นี่เป็นขั้นตอนปกติและพิธีการตามปกติ ต้องติดตามและจับตากันต่อไป นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า เหมือนคลิปที่ผ่านมาผมย้ำไปแล้วว่า บริบทสภาพเศรษฐกิจสังคม และการเมืองในปัจจุบันนี้ ไม่เหมาะแก่การยุบสภาครับ ประเทศไทยต้องมีผู้นำครับ ไม่ว่าใครที่จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ตาม ประเทศไทยต้องมีผู้นำมีนายกรัฐมนตรีครับเพราะมีปัญหาเร่งด่วนที่ต้องสะสาง เรื่องเศรษฐกิจปากท้อง ที่ต้องบอกว่าเศรษฐกิจถดถอยลงอย่างหนักในประเทศไทย เครื่องยนต์หลักท่องเที่ยว ก็ใกล้ดับ ส่งออกก็ใกล้ดับ การลงทุนภาครัฐไม่มีรัฐบาลที่มาจากการโหวตของรัฐสภานั้นไม่สามารถอนุมัติงบ ที่ผูกพันได้ ถ้าสามเครื่องยนต์หลักนี้ดับเศรษฐกิจไทยพัง ความเป็นอยู่พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยความเป็นอยู่ของพี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงานก็จะตกงานเป็นระนาว ชีวิตประชาชนจะยากลำบากครับในยามนี้เรื่องเศรษฐกิจประเทศขาดผู้นำ ขาดนายกรัฐมนตรีไม่ได้ครับ เรื่องความขัดแย้ง ทางภูมิรัฐศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นชายแดนไทยกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นชายแดนไทยพม่า ไม่ว่าจะเป็น สงคราม อิสราเอลกับอิหร่านที่กำลังจะก่อตัวซึ่งประเทศจีนสั่งอพยพ ประชาชนจีนในอิสราเอลในอิหร่านหมดแล้วครับ นั่นหมายความว่าสำนักงานข่าวกรองของจีนซึ่งเป็นสำนักงานข่าวกรองระดับโลกนั้น มีข่าวอันน่าเชื่อถือว่าอิสราเอลจะเปิดการถล่มอิหร่านอีกครั้ง และ คามานีผู้นำจิตวิญญาณของอิหร่านประกาศแล้วว่าถ้าอิสราเอลเปิดการปฏิบัติการโจมตีอิหร่านอิหร่านจะปูพรมโจมตีอิสราเอลทั้งประเทศ แรงงานไทยในอิสราเอล หกหมื่น ถึง หนึ่งแสน คนครับ ถ้าไม่มีนายกรัฐมนตรี จะไม่มีใครสั่งการในเรื่องอพยพคนงาน อำนาจสิทธิ์ขาดในการสั่งการนั้นคือนายกรัฐมนตรีครับ เพราะฉะนั้นการช่วยเหลือคนงานในภาวะ สงครามเร่งด่วน ในอิสราเอล หรือในอิหร่านก็มีประชาชนคนไทยมีนักศึกษาของคนไทย จะต้องอพยพอพยพโดยด่วนโดยแผนอพยพนั้นนายกรัฐมนตรีต้องนั่งหัวโต๊ะครับถึงจะมีประสิทธิภาพ และการเจรจาให้เครื่องบินไทย บินรับคนไทยด่วนในอิสราเอลหรือในอิหร่านนั้น ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจเต็มเท่านั้นครับ ประเทศต่างๆถึงจะยอมให้เครื่องบิน เฉพาะกิจของไทยผ่านน่านฟ้า เพราะสถานการณ์ไม่แน่นอนถ้าไม่มีการเจรจาพูดคุยระดับนายกรัฐมนตรีนั้นยากที่ ประเทศเหล่านั้นจะให้เครื่องบินผ่านน่านฟ้าไปรับคนไทยที่อิสราเอลกับอิหร่าน นี่ก็เป็นปัญหาใหญ่ครับ ยังไงประเทศต้องมีผู้นำครับภาวะเช่นนี้ไม่เหมาะแก่การยุบสภา ผมก็ขอวอนท่านสสผู้ทรงเกียรติทั้งหลาย ให้นึกถึงประโยชน์ชาติและประชาชนให้มากที่สุดอย่านึกถึงประโยชน์ของพรรคกันพรรคตัวเองและพวกพ้องให้มากนัก ในสภาวะเศรษฐกิจสังคมและการเมืองปัจจุบันนี้ ไม่เหมาะแก่การยุบสภาผมย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ประเทศต้องมีผู้นำครับต้องมีนายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจเต็ม เพื่อบริหารจัดการประเทศให้ผ่านพ้นวิกฤตไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจสังคมและการเมือง พอประเทศไทยผ่านพ้นวิกฤตไปแล้ว ค่อยว่ากันครับ แต่ยุบสภาเลือกตั้งก็ไม่มีปัญหาครับ แต่ในภาวะเช่นนี้ไม่เหมาะแก่การยุบสภาครับ เพราะฉะนั้นผมมาย้ำเตือนในคลิปนี้ และขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยที่ติดตามข่าวสารด้านการเมืองนั้น ติดตามข่าวอย่างมีสติ ต้องไม่แตกแยกครับ เพราะภาวะปัจจุบันนี้สถานการณ์ชายแดน ไทยกัมพูชาในห้วงที่ไม่มีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำนั้น ต้องอาศัยความรักความสามัคคีของพี่น้องประชาชนคนในชาติทุกคน หนุนช่วยพี่น้องทหารหาญ รักษาผืนแผ่นดินอธิปไตยที่เรา ยึดมาได้จากกัมพูชาทั้ง สิบเอ็ด จุด เพราะฉะนั้นในยามนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยจะแตกแยกกันไม่ได้ครับ เพราะประเทศไทยเป็นของเราทุกคน วาทกรรมที่นักการเมืองแบ่งแยกเราเป็นสีส้มสีแดงสีน้ำเงินสีเหลืองสีฟ้าสีนู้นสีนี้ เป็นวาทกรรมของนักการเมืองครับ แต่ทุกหัวใจทุกความสามัคคีต้องจับมือกันเป็นหนึ่งเดียว หนุนช่วยพี่น้องทหารหาญครับ ในยามนี้ต้องรักสามัคคีรักสามัคคีกันครับ เราจะต้องไม่แตกแยกกันครับการเมืองเป็นส่วนเรื่องของการเมือง กลไกรัฐสภาก็เดินไป การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีก็เดินไป ถ้าองค์พระมหากษัตริย์ทรงลงพระปรมาภิไธยยุบสภาก็ว่ากันตามนั้นแต่เหตุผลที่ผมย้ำว่า ไม่ควร นำเรื่องขึ้นทูลเกล้ายุบสภานั้นเศรษฐกิจสังคมการเมืองในปัจจุบันนี้ไม่เหมาะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านสสผู้ทรงเกียรติทั้งหลาย ในปัจจุบันนี้ นึกถึงประโยชน์ชาติและประชาชน ให้มากที่สุดให้มากกว่าผลประโยชน์ของพรรค และพวกพ้องและธุรกิจ ของพวกพ้องและธุรกิจของเจ้าสัว นึกถึงชาติและประชาชนให้มากที่สุดครับเพราะประเทศชาติ จะดำรงคงอยู่ได้ ก็ด้วยแต่ความรักความสามัคคีของประชาชนคนไทยทุกคนวันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ